สวัสดีครับ อันนี้เป็นอาหาร นี่อาหารสำหรับ แคมปิ้งเหรอ นี่มันอาหารเซเว่นนี่
ไปยกให้แหน่
กินไปก่อนลูก
กินนะ
ใช่
ไหนกันไหนกัน
อากาศเริ่ม
เอาก็ยังว่าอยู่ไฟ
อากาศเริ่มมืดแล้ว
แต่อะไรอยู่ไฟล่ะ
น้องทีมดูสิ
เฮ้ย
น้องแมว แมวชื่ออะไรเนี่ย
จุ๊บเหม่ง
จุ๊มเมง
จุ๊บเหม่งคืออะไร
พี่ดำ
งั้นตอนพรุ่งนี้เช้าเราจะไม่มีอะไรกินเฮ้ย
เอ้ามีตัวกุ้งมีทั้งเจ็ด
แมวขึ้นไปแล้ว
ดูแม่ ให้วิ่งอีกสองทีน่าจะมีล้มอ่ะ สักหนึ่งครั้งอ่ะ
แม่มันโหลด
แม่ดู
ทางรัฐเขาไม่บอกความเขาไม่บอกอ่าสร้างความลำบากนะพี่
แสดง แสดงความเป็นเจ้าของมากอ่ะ
กินหนม พ่อพ่อฉีดเนี่ย
ยังลูก
เมื่อวานเขาทำ
เดี๋ยวคืนนี้
มันไม่ยอมไปอ่ะ
เดี๋ยวคืนนี้จะให้ธีมธามเล่นรอบกองไฟนะ แสดงละครด้วย
อะไรนะ
แสดงละครรอบกองไฟ คนละหนึ่งเรื่องนะ เดี๋ยวลุงแพทแสดงหนึ่งเรื่อง
ไม่เอา
แล้วก็ พี่โทหนึ่งเรื่อง
เยี่ยมยอด
ธีมธามหนึ่งเรื่อง
สบายมาก เทลงใน ถุงแล้ว เทโซดาลงในถุงหมดแล้ว
ธีมธาม
เย้
สนุกไหม เมนูแรกนี่คือเมนูอะไร
เล็กเก็ต อุ้ยลืมเอาอะไรมาเลยวะ ซอส
ซอส
แล้วจะเอาเก้าอี้ไปนั่งฝั่งนู้นถ่ายรูปไปหน่อยนะ
เออ
ปีกวิเวกกันเพื่อนไม่ครบมาเราคน
จริงเหรอ
<laughs> สายคอนเทนต์
ต้นแมวอยู่ข้างหลัง
ครับ
น่ารักดีลูกไปนั่งถ่ายรูปกัน ยาวสำนองอู ยาวดิ
บ่ได้ยินดอก บ่ค่อยดี
พี่โทรให้อภัยแล้วกล้องมาได้
แม่ตอนหนูต้องเตรียมมาพาไปขาย
อันสองเสร็จแล้วนะ สื่อมาแต่ ไก่ยังไม่เสร็จ
ทีมไทม์เริ่มมืดแล้ว ข้างหลังเรียกว่าอะไร
ตัวอะไร
โอ้ยอายางหนีเลยมองไม่เห็น
น้องธามดูสิมีแมวมายืนเฝ้าน้องธามด้วย
ขอให้เพื่อนเมื่อกี้ร้องขอ
เยอะสุดแล้ว
เอาเอาไปซิมเบอร์กันเด้อซาโมซ่า ข้างในเป็นชุบไข่
เอาเด็กๆซีม
บ้าง
ให้ผู้ใหญ่กินบ้างก็ได้
อ่าเรียบร้อย
อร่อยไหม มันคืออะไรอ่ะ เกี๊ยวเหรอ
เดี๋ยวนี้เขาก็แคมปิ้งที่บ้านก็
ไหนลองบอกความรู้สึกตัวนี้สิรู้สึกยังไงบ้างน้องทีม
ด้วย
สนุกไหม
ข้างๆด้วย เอ้า ฝั่งนู้นก็ไม่ให้หนูกินเหรอ
อยากให้น้องทีมน้องธามกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใช่ไหม bye bye น้องทีมน้องธามมารีวิวที่พักนะโอเค
แล้วเพื่อน
ทำอะไรแม่
ทอด ซอซ่า
สมุซอเหรอนี่เหรอ อ๋อสมุซอคือสองตลบเนี่ยอ๋อปิ้นไปปิ้นมา
งั้นไปเอาสะพานนู้นมาทอดกันดีกว่า
เออ
ที่มาของการทอดสะพาน แต่ตอนนี้ไม่เห็นกุ้งแล้วค่ะ
ตอนนี้อากาศเริ่มมืดแล้วครับ เริ่มเย็นยังตัวนี้ <laughs> อะไรนะท้องฟ้าเริ่มมืดอากาศเริ่มเย็น
ฝนมันก็เริ่มลุกขึ้นลุกขึ้นมาเรื่อยๆครับ
เออ
แก้วแรกไม่เท่าไหร่แก้วสองแก้วสามไปฝนลุกขึ้นเรื่อยเลย
อืม น้องธาม เล่าความรู้สึกให้ฟังหน่อยตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
กางเต็นท์อยู่เอง
กางเต็นท์อยู่เอง แล้วสนุกไหม
ไหนลองเล่าขั้นตอนการกางเต็นท์ลูก
กางเต็นท์อันดับแรกทำอะไรบ้าง
ตื้อตกหัว
ฮะ ตะปูตอกหัว
ตอนเล่นเล่นน้ำรู้สึกยังไงบ้างครับทีมทาง
เออรู้สึกเหมือนจะจมน้ำ
รู้สึกเหมือนจะจมน้ำ
น้ำใสไหมครับ
ไป รู้สึกเหมือนเล่นน้ำทะเลอ่ะ
เหมือนเล่นน้ำทะเลไหมการเล่นน้ำสาดแถวบ้านอันไหนดีกว่ากัน
สองที่เลย
สองที่เลยน้องธามชอบไหมลูก เยอะอยากมาอีกไหม น้องทีมอยากมาอีกไหม บอกพี่โทมา
ไกลนะ
เราชวนพี่โทมาเรื่อยๆนะ ชวนใครดีระหว่างลุงโทกับ พี่โทกับลุงแพท
สองเลย
สองคนเลย แล้วลุงหนังกับแอนชวนมาไหม
เออ อาจจะไม่มา
มาไหมให้ให้มาไหม
โอ้ มีความสุขกับการจัดรอบมากเลย นะครับ อุ้ยอันนี้หลุด
น้องทานอยากให้ป้าแอนกับลุงหนังมาด้วยไหม อยากใช่ไหมเอาพูดถึงป้าแอนสิ ชวนป้าแอนสิเร็ว เอาชวนลุงหนังสิ อ่ะชวนลุงหนังลูก
ดูหนัง
ลุงหนังมาด้วยกันสิ
ดูหนังมาด้วยกัน
อ่ะน้องทีมชวนป้าแอนสิ
ไปมาด้วยกัน
น้องธามชวนป้าแอนสิ
ไปอ่านมาด้วยกัน
สนุกไหม
สนุก
โอเคครั้งต่อไปนะ โอเค สวัสดีครับ
ครับตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วครับ
กลางคืนแล้วใช่ไหมง่วงยังลูก ตอนนี้เพิ่ง
อามเตรียมไปล่าสัตว์ป่ารอบดึกกัน
น่าจะประมาณทุ่มครึ่งแต่ว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วใช่ไหมลูกเพราะว่า ตอนนี้ ตอนนี้ที่มวกเหล็กเนี่ยอากาศตอนกลางคืนก็เริ่มจะเหลือประมาณ ยี่สิบองศาแล้ว
ตอนนี้เวลาครึ่งทุ่มแล้ว ใช่ไหม
ทุ่มครึ่ง
ครึ่งทุ่มไหม ไม่ช่วยเลย
ทุ่มครึ่ง
เวลาครึ่งทุ่ม
อืม
ครึ่งทุ่ม ทุ่มครึ่ง
ครึ่งทุ่ม
เขาเรียกว่า
ครึ่งทุ่มมันใกล้เวลาจะ สุ่มห้องสองทุ่ม ครึ่งทุ่มแล้ว
ไม่ใช่
ครึ่งทุ่มแล้ว
ใช่คิดมาก
แล้วคืนนี้ธีมธามจะนอนกี่โมง
สองทุ่มโมง
นอนกี่โมงดี
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งไม่ได้หรอกผู้ใหญ่ก็หลับกันหมดแล้ว ผู้ใหญ่ยังหลับเลยตีหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้ดิ
เอาสองทุ่มครึ่งนะ
อะไร
ธีมธาม สองทุ่มครึ่งนอนโอเคไหม
ห้าทุ่มครึ่งทุ่มครึ่ง
ห้าทุ่มครึ่งเดียว
เอาสี่ทุ่มครึ่ง
เอาสามทุ่มครึ่งพอ
สี่ทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่มครึ่งผู้ใหญ่ก็นอนหลับหมดแล้ว สามทุ่ม
สามทุ่มครึ่ง
โอเคสามทุ่มครึ่งนะ
สามทุ่ม
สามทุ่ม
สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่งโอเค
น่าจะสามทุ่มไหม
ฮะ เผื่อมีคนหิวไง
คิดว่าตัวเดียวจะสู้
เดี๋ยวรู้ไหมว่าเหลืออะไร มัชเมลโล่
น่ากินมาเป็นแล้ว
ไปย่าง
เอ๊ะ จะอยากกินอ่ะก็รู้สึกกับพี่ใหม่
ต่อไปย่างมัชเมลโล่นะครับ
แกอยู่
ไม่เห็นหรอก อ่ะน้องธาม โว้ โว้ รูดซิปได้ลูกอย่ายุงเข้า ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งแล้วดึกแล้วเดี๋ยวธีมธามต้องนอนแล้วนะ
มาดูที่เต็นท์แล้ว
เดี๋ยวเราถ่ายแล้วลูก ก็ถ่ายในเต็นท์
ไปแล้วเหรอ
ถ่ายในเต็นท์แล้ว
เมื่อไหร่
ก็ต้องตอนที่เรามาไง เดี๋ยวธีมธามต้องนอนแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ
แล้วพรุ่งนี้เช้าไปที่อื่นเหรอ
อ่ะ ใช่ครับบ๊ายบายหน่อยสิบ๊ายบาย
เราอยู่ที่นี่ได้แค่แป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวต้องย้ายที่ไปนอนที่อื่นอีกจะได้นอนหลายๆที่ไง อ่ะบ๊ายบายทั้งทางบ๊ายบายหน่อย
แล้วแล้วไฟตรงนั้น เอาเอาไป
ใช่ครับเอาบ๊ายบาย
ขวดตรงนั้นนะของใคร
ครับบ๊ายบายของลุงแพทไง
กลับไปไหมอ่ะ
เอาไปด้วย บ๊ายบาย